ช่วง สามสิบ กว่าปีที่แล้วครับ รุ่นแรกๆที่นำกาแฟเข้ามาก็จะเป็นกลุ่มของสังคมสงเคราะห์นะฮะที่มาปลูก แล้วก็แบ่งพื้นที่ปลูกกาแฟให้ชาวบ้านแต่ละครัวเรือน ซึ่งช่วงนั้นก็เกิดปัญหาเรื่องของการจำหน่ายผลผลิต ซึ่งที่นี่ก็ยังมีผลผลิตน้อยแล้วไม่ไม่เป็นที่รู้จักเนี่ยฮะรุ่นพี่ก็เอาไปขายถึงเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับขายในราคากาแฟกะลากิโลกรัมละสี่ห้าสิบบาทเงี้ยซึ่งมันไม่คุ้มกับการเดินทางในระยะไกลอย่างเงี้ยมีการท้อไปช่วงหนึ่ง เพราะไม่มีตลาดที่แน่นอน แล้วก็เรื่องของความรู้ที่เรามีไม่เพียงพอในการทำกาแฟ เราก็ยังอยู่ในวังวนเดิมครับ ก็มีพ่อค้าเราก็ขายให้พ่อค้า พ่อค้าก็เป็นคนกำหนดราคาเอง ช่วง หกเจ็ด ปีที่แล้วก็เริ่มมีการติดต่อพูดคุยกับทางคาเฟ่อเมซอน ซึ่งเขาก็เริ่มเข้ามา แล้วก็พูดคุยปัญหากันครับ
สิ่งที่เห็นว่าเป็นปัญหาของทางด้านของชุมชนผู้ผลิตกาแฟนะคะ คือเมล็ดกาแฟที่เขาผลิตได้เนี่ยเขาขาดความรู้ที่จะทำให้เมล็ดกาแฟนั้นได้มาตรฐาน พอผลิตออกมาก็หาที่ขายจำหน่าย ได้ด้วยราคาคุ้มต้นทุนเนี่ยไม่ได้นะคะ อีกประเด็นหนึ่งคือเราไปพบว่าการปลูกกาแฟเนี่ยจะเกิดการถางป่าไปเรื่อยๆ ซึ่งก็จะทำให้ทางด้านของสิ่งแวดล้อมเสียหายพอเป็นอย่างนี้เราก็เลยเป็นช่องทางที่เรียกว่าควรจะต้องเข้าไปพัฒนา ซึ่งการพัฒนาของเราเนี่ยเราไม่ได้ไปบังคับชุมชน เราใช้วิธีที่ว่าให้ชุมชนกับเรามาร่วมออกแบบ กระบวนการทางธุรกิจร่วมกัน
ช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงสองกลุ่มแรกที่ทำข้อตกลงกัน ก็มีชาวบ้านหลายๆคนก็ว่าเราเหมือนกันว่าเฮ้ยคุณทำธุรกิจอะไรกับบริษัทใหญ่ๆอย่างเงี้ยสักวันหนึ่งคุณจะแย่นะ คุณจะโดนผูกขาดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยผมกับพี่ชายผมอีกกลุ่มหนึ่งก็เราก็ว่าเฮ้ยเราต้องลองสิบริษัทใหญ่เงี้ยมีสาขาเยอะขนาดเนี้ยมันคงไม่เจ๊งง่ายๆหรอกอย่างเงี้ยครับจากนั้นชาวบ้านหลายๆคนเริ่มสนใจก็เริ่มมาพูดมาคุยกับเราหาช่องทางว่าเราจะควรทำอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับเราก็ไปคุยกับทางคาเฟ่เมซอนว่าเอ้ยมีเกษตรกรที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการเงี้ยสนใจ หลังจากที่เราได้ซื้อขายกับคาเฟ่เมซอนแล้วนะครับคาเฟ่เมซอนก็เริ่มเข้ามาหาตัวเกษตรกรนะอาจจะลงพื้นที่แปลงปลูกมาดูลักษณะพื้นที่ว่าเป็นยังไงต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรบ้างเนี่ยครับหลังๆมาทางคาเฟ่เมซอนก็เริ่มมีการจัดอบรมให้ความรู้เรื่องการแปรรูปกาแฟเบื้องต้น จากนั้นก็จะมีการส่งเสริมให้ชาวบ้านมีความยั่งยืนในอาชีพกาแฟไม่ได้หวังแค่ให้มีรายได้จากตัวกาแฟจะมีการส่งเสริมให้ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นเพื่อเป็นรายได้เสริมในช่วงที่เราไม่มีรายได้จากกาแฟอย่างเงี้ยครับ ชุมชนมีความยั่งยืนในด้านการตลาดรายได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้ามองไปในเรื่องอนาคตอย่างเงี้ยครับก็พ่อแม่สามารถเลี้ยงลูกให้ได้คุณภาพสามารถเอาเงินส่วนที่เราทำกาแฟส่งลูกเรียนนี่ครับคุณภาพชีวิตบ้านบางขอนเห็นได้ชัดเจนครับมีความมั่นคงในเรื่องรายได้หลังๆมาก็เริ่มมีน้องๆที่ได้รับโอกาสจากกาแฟถือว่าเป็นเป็นส่วนที่ส่งต่อจากกาแฟครับเพราะรายได้หลักของเราคือกาแฟก็เลยได้มีการศึกษาที่สูงขึ้นครับ
จริงๆด้วยความที่เรามาจากต่างจังหวัดเป็นเด็กบ้านนอกเข้ามาเนาะย้อนกลับไปตอนที่เราตัดสินใจที่จะมากรุงเทพครั้งแรกเราก็ยังแบบไม่ค่อยมั่นใจว่าแบบลูกค้าจะให้การตอบรับไหมอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราตัดสินใจเปิดได้สัก สามสี่ สาขาเราก็มีไอเดียที่คิดว่าแบบเราอาจจะไม่เหมาะที่จะอยู่ในศูนย์การค้าเนื่องจากว่าหนึ่งก็คือค่าเช่าเพราะว่าเราอ่ะต้องบอกว่าเราขายสลัดขายอาหารเนี่ยเราไม่ได้เน้นแบบว่ากำไรที่แบบ margin เยอะมากของเรา margin จะไม่ได้เยอะแต่ว่าเราต้องการให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่าแบบมันคุ้มค่าแล้วก็ดีต่อสุขภาพเพราะว่าผักที่เราใช้ก็เป็นผักออร์แกนิกอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าเออถ้าเราตัดสินใจที่จะไม่อยู่ในศูนย์การค้าแล้วเราก็ต้องไปหาที่เป็นแบบ community mall หรืออะไรที่แบบเราพอจะจ่ายค่าเช่าไหวครับพูดง่ายๆก็เลยเป็น pain point อย่างหนึ่งของเรา พอ โอ อาร์ ได้เข้ามาร่วมมือกันอะไรเงี้ยครับ โอ อาร์ ก็เหมือนเป็นพี่เลี้ยงเนาะเขาก็บอกว่าเอ้ยถ้าทำเลที่ที่เรามีแล้วคุณสนใจเนี่ยคุณก็สามารถบอกเราได้นะเราก็ยินดีที่จะ support ในเรื่องนี้ในขณะเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องคาเฟ่อเมซอนเป็น channel ใหม่ๆที่เราก็ไม่เคยนึกถึงเพราะว่าเดิมเนี่ยเราจะมีธุรกิจอยู่แค่สองโมเดลก็คือเป็น Delivery กับ Full Restaurant ที่เราทำอยู่ณตอนนี้นะครับซึ่งพอเราได้ Synergy กับ โอ อาร์ แล้วเนี่ยเขาก็แนะนำว่าเอ้ยคาเฟ่อเมซอนเขามีอยู่ทั่วประเทศเลยถ้าสมมุติว่าเราแบบสนใจที่จะขายเป็นแบบ ready to eat หรือแบบ grab and go ที่แบบไวๆอะไรเงี้ยครับก็ยินดีที่จะแบบ support เราในเรื่องนี้มันเหมือนทำให้เราแบบถ้าเราต้องเริ่มนับจากศูนย์กลายเป็นว่าเออเราก็มันเริ่มนับจากห้าอะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนไวขึ้นแล้วก็เป็นโน้ตฮาวที่มันเป็น standard อยู่แล้วเงี้ยครับเราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกอะครับ
กลุ่มหนึ่งที่เราใส่ใจและแคร์ก็คือทางด้านของ SME เราจะพบว่า SME เนี่ยเขามีความสามารถมีความสามารถในการค้นคิดนะคะทางด้านผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆแต่เขาขาดโอกาส โอกาสในเรื่องของเงินทุนกำลังคนระบบการบริหารจัดการช่องทางทางการตลาดดังนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าหากว่า โอ อาร์ ได้มีโอกาสช่วย SME ที่มีคอนเซปต์ใกล้กันตรงกันกับ โอ อาร์ เราก็จะเร่งดำเนินการตัวอย่างเช่นทางด้านของโอกระจู การที่หากว่าเรามีโอกาสที่จะทำให้ทุกคนผู้คนที่อยู่ในวงจรธุรกิจของ โอ อาร์ อยู่ในทุกจุดที่ โอ อาร์ ไปทำธุรกิจอยู่เนี่ย เขาได้มีโอกาสที่จะมาเกิดรายได้ มีอาชีพที่ได้ระดับมาตรฐานนะคะ และเขาก็จะมีความภูมิใจในตัวเอง ก็จะทำให้คนเนี่ยมีรายได้ที่มั่นคง และไม่เกิดเป็นภาระทางสังคม จึงเกิดโครงการคาเฟ่อเมซอนฟอร์ชันขึ้นมา
ผมเคยเจอที่เขาลงในคอลัมน์ ในหน้าเศรษฐกิจว่าจะมีการรับผู้สูงอายุมาเป็นบาริสต้าผมก็มีความสนใจแล้วช่วงนั้นมีหนังดังอยู่เรื่องหนึ่งเจ้าชายกาแฟหรืออะไรเนี่ย ผมก็เออมันก็เข้าท่า ผมไม่คิดว่าผมสูงอายุแล้วพอดีทาง โอ อาร์ ให้โอกาสผมด้วยผมก็เลยคิดว่าเออมันก็เป็นโอกาสเหมาะที่เราจะได้เปลี่ยนจังหวะชีวิตใหม่ก็ขอขอบคุณ โอ อาร์ ด้วยครับที่ให้โอกาสให้ผมได้มาทำงานและได้มีโอกาสเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆมีคุณค่าครับเพราะได้เห็นศักยภาพชีวิตของเราว่ายังทำได้อยู่ ยังเคลื่อนไหวยังอะไรเป็นปกติโรคภัยไข้เจ็บไม่มี
ด้วยทางด้านวิสัยทัศน์ของ โอ อาร์ นะคะที่เราบอกว่าเราจะเติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน ถ้าเป็นในประเทศไทยสถานีบริการน้ำมันนะคะเราก็มี Market Share เป็นอันดับหนึ่งด้วยจำนวนสาขา สองพัน สาขาทั่วประเทศ แล้วก็ถ้าเป็นคาเฟ่อเมซอนนะคะ Coffee Cafe เนี่ยคาเฟ่อเมซอนก็มี Market Share เป็นอันดับหนึ่ง สามพันห้าร้อย สาขาในประเทศไทย แล้วยังมีอีก สิบ ประเทศ เราทำตัวของเราให้เป็นแพลตฟอร์ม ที่จะให้ทางด้านของ SME คนตัวเล็กหรือคนตัวใหญ่ เข้ามามีโอกาสที่จะทำธุรกิจอยู่ใน Business Value Chain ของเราทั้งในไทยและในต่างประเทศ หากเป็นดังนี้ได้เนี่ยพี่ว่าความเป็นทางด้านของเศรษฐกิจไทย สังคมชุมชนจะดีขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะ
ก็ขอขอบคุณ โอ อาร์ ครับที่ให้โอกาสกับชาวปังขอน สร้างชีวิตสร้างความยั่งยืนให้ชาวปังขอนทุกคนครับขอบคุณครับ
ผมก็ขอขอบคุณ โอ อาร์ ที่ให้โอกาสผมและบรรดาผู้สูงอายุ ได้มีโอกาสได้มีอาชีพ ได้มีงานทำทำให้พวกผมได้เห็นคุณค่าและผู้สูงอายุคนอื่นได้เห็นคุณค่าว่าโอเค เรายังมีศักยภาพ